ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เป็นความรักที่เราชาวเผ่า
นะคะ อยากให้เป็นความสนิทใจกันมากกว่าค่ะเพราะว่าที่บอกว่าเออถ้าพี่ตู่รักใครแล้วนุชก็จะรักมากสองเท่าเนื่องจากพี่ตู่รักน้องพลมาก นะคะซึ่งนุชก็ไม่ค่อยได้ไปกอง แต่เจอคนที่ฟ้าฟ้าขีดาวพี่ตู่ก็จะรักพลมากที่สุด นะคะก็ มากที่สุดกว่าคนอื่นในนักแสดงด้วยกัน เราก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรตอบแทนที่ทำให้ที่มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเกิดมาก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เลี้ยงน้องพลมาอย่างดีแล้วก็ส่งทอดความรักเนี่ยมายังพี่ตู่พี่ตู่ก็มีความสุขกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ที่เขาได้ทำงานด้วยและเขาได้รัก เพราะฉะนั้นก็เป็นวันนี้จริงๆมันเป็นวันที่พวกเราทุกคนเนี่ยอยากจะตอบแทนพลมากกว่า <laughs> นะคะคุณพ่อไม่ต้องเกรงใจเราตั้งใจกันอย่างเต็มที่นะคะทั้งทีมงานและทุกคนแล้วก็วันนี้ พี่ตู่จะไปทำงานพรุ่งนี้แต่เช้า ก็เลยจะร้องเพลงให้ฟังแต่เดี๋ยวนุชจะอยู่ดูแลต่อ นะคะจนจนส่งขึ้นรถกลับบ้านเพราะว่าพี่ตู่ต้องออกเช้าไปเล่นละคร นะพี่ตู่พูดถึงกับคนหน่อยนิดนึงเขาผู้ชายเขาไม่คอยบอกหรอกค่ะว่าเขารักใคร
พลเป็นนักแสดงที่มีความสามารถมีสมาธิมีความตั้งใจ ที่สุดที่ชอบ ของพลคือ ความอึด ความอดทน เขามีความอึดสูงมากมีความอดทนสูงมาก แล้วไม่เคยกลัวกับอะไรเลย คือ ฉากบู๊ฉากรุนแรงฉากโหดฉากอะไรทั้งสิ้น เราก็จะ direct ไป เราพยายามทำหน้าให้เฉยที่สุด เพื่อให้คนเขามีความรู้สึกว่า อันนี้คืองาน นะครับ ไม่งั้นบางครั้งเนี่ยนักแสดงจะรู้สึกกลัว กลัวว่าเอ้ย ตายละทำได้ไหม อะไรได้ไหม ก็พยายามพูดให้ง่าย เฮ้ย ได้สบายอยู่แล้ว คนทำได้ อ่ะ เรามาทำกันดีกว่า ทำให้ดีที่สุด แล้วผลงานออกมาแล้ว pon ก็ทำได้ดีมาก ถึงขั้นดีที่สุด ในหลายๆบท ในช่วงของดราม่า ในช่วงของแอคชั่น pon ทำได้ดี นะครับ จนถึงวันสุดท้ายของการปิดกล้องก็ โหดอยู่ เพราะว่าถ่ายกันอยู่ ใน โรงโรงโม่หินร้าง ต้องยิงกัน ต้องบู๊กัน ฝุ่นตลบ หายใจก็ลำบาก ทำงานก็ลำบาก แต่ จะไม่มีเสียงบ่นจาก pon เลย นี่แหละครับ คือความประทับใจของผู้กำกับที่มีต่อนักแสดงคนหนึ่ง ที่อดทน ยืนหยัด แล้วประสบผลสำเร็จ อันนี้ บอกได้เลยว่าเราแฟนคลับทั้งหลาย ชอบมากจากฟากฟ้าคีรีดาว ขอบคุณ pon ครับ
ทีมงานทุกคนขอบคุณ pon มากค่ะ
ครับ
คุณพ่อไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่าพวกหนูหนูรักแล้วก็รักเลย
ครับ
แล้วก็ทำคือทำตอบแทนเขาที่เขาดีกับเรา แล้วเขาทำให้คนที่หนูรักที่สุดมีความสุขค่ะพ่อ <laughs> โอเคนะคะ
ครับก็ตรงนี้ตรงพอพี่ตู่พูดตรงนี้มาผมก็ ยิ่งตื้นตันเข้าไปอีกว่าเขาสามารถที่จะสร้างลูกเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งให้ลูกเราอยู่ในลักษณะที่ว่าเหมือนจะเป็นแนวหน้าได้ในอนาคตเพราะว่าพี่ตู่เนี่ยนอกจากจะเป็นผู้กำกับแล้วเนี่ยเป็นนักแสดงที่มีฝีมือ ซึ่งการจะเป็นผู้กำกับได้ดีเนี่ยแน่นอนถ้าเขาถ้าไม่เคยแสดงเลยผมคิดว่าได้ดีแต่ก็ดีไม่เท่ากับเป็นนักแสดงมาก่อน ผมมีความมั่นใจเพราะประสบการณ์สูงตรงนี้ซึ่งสิ่งอันนี้คือพี่ตู่ก็ได้ถ่ายทอดไป ให้กับ pon ผมคิดว่าลูกผมได้รับความโชคดีตรงนี้จากพี่ทั้งสองนะครับซึ่งอะไรตรงนี้ผมก็อยากจะให้ pon เนี่ยได้กล่าวอะไรกับพี่ตู่ว่า ขณะที่ทำงานด้วยกันเนี่ย pon ประทับใจอะไรยังไงกับพี่ตู่เนี่ยขอให้ pon พูดครับ
ครับผม ครั้งแรกที่เจออาตู่ก็คือ คือคือแบบออร่ามาเลยคือผมรู้สึกว่าแบบ ทำงานยังไงรู้สึกคือติดตามผลงานของอาตู่ด้วยแต่พอได้ทำงานจริงๆแล้วคืออาตู่เป็นผู้ใหญ่ที่ ผมรู้สึกว่า ดีดีกับผมมากๆคือทุกๆอย่างคืออาตู่ให้คำแนะนำสอนสิ่งต่างๆให้ดูแลผมทีมงานทุกๆคนคือแบบ ดูแลผมเหมือนลูกเหมือนครอบครัวของอาตู่คนหนึ่งเลยผมรู้สึกตื้นตันมากๆแล้วก็ อยากจะ ขอบคุณอาตู่มากๆที่เอ็นดูคนนะครับแล้วก็ผมก็จะตั้งใจ เป็นนักแสดงที่ดีแบบนี้ต่อไปอีกนานๆเลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอาตู่
ครับ เวรนี้เราก็ขอบคุณพี่ตู่อีกครั้งโดยในการพวกเราก็ปรบมือนะครับขอแสดงความขอบคุณกับพี่ตู่และพี่นุชด้วยกัน
เชิญครับสนุกกันให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวมีคาราโอเกะ
ว่าสวัสดีปีใหม่นะครับถือว่ายังไม่ช้านะเลยไปแค่วันสิบห้าวัน
ไม่เป็นไรไม่ตกลงได้โอเค
ก็ เอามา พี่ๆและก็ ผู้ร่วมบุญทั้งหลาย ที่มาวันนี้นะครับที่มาด้วยกันเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่า
มาด้วยความรักค่ะ
ที่มาวันนี้คือมาร่วมบุญกัน และที่ ท่านมาทั้งหมดเนี่ย ด้วยความเห็นคือความรักน้องพล นะครับเนื่องจากในวันคล้ายวันเกิด ตอนนี้ก็ยี่สิบหกขวบแล้ว ก็ถือว่าเลยเบญจเพสก็พ่อแม่ก็โล่งอกโล่งใจไปว่าอ่ะเลยไปแล้ว ต่อไปก็ก้าวสู่วัยเป็นผู้ใหญ่ยิ่งขึ้นเพราะยี่สิบห้าเนี่ยมันตัวแบ่ง ผมถือว่าตัวแบ่งเป็นเส้นแบ่งๆตรงกลางเนี่ยจะไปหน้าหรือไปหลัง อย่าลืมนะ ยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาท่านอยู่ด้วยบุญเก่า ยี่สิบห้าปีต่อไปนี้ท่านต้องอยู่ด้วยบุญใหม่ที่ต้องสร้างขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง และวันนี้มาก็ไปพี่ตู่มาเนี่ยเราก็เห็นแล้วนี่คือเป็นการ การมีบุญของเขา เพราะฉะนั้นการที่พวก น้องพี่ๆน้องๆมาวันนี้ รุ่นเดียวผมคงไม่มีเพราะหกสิบห้านอกนั้นก็ไม่พี่ก็ ลงข้างล่าง นะครับ เพราะมาวันนี้เรามีเรามามาทำบุญแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยความสำเร็จได้เนี่ยอยู่ที่ความ ร่วมมือซึ่งกันและกันก็สำเร็จไปได้ไปด้วยดี แต่ทีนี้สิ่งที่เป็นห่วงนิดเหมือนกันจากพ่ออยู่วงการข้างนอกปกติไม่เคยที่ ขณะที่แม่ก็เป็นดาราเนี่ยพ่อก็ยังไม่เคยที่จะไปยุ่งเกี่ยวเลยไปกองถ่ายก็ไม่เคยไป เพียงแต่ไปก็คือกองถ่ายของพลครั้งแรก ที่ไปที่เกาหลี นะครับและก็มาที่ตู่จับเป็นเกิดให้ปีที่แล้ว
ที่ตอนถ่ายเก็บแผ่นดิน
ครับก็เลยเห็นว่าโอ้โหกองถ่ายนี่มันเหนื่อยแค่ไหน
สองปี
การเราเป็นนักแสดงเนี่ย ถือว่าเหนื่อยแล้ว แต่เราเหนื่อยโอ้โหสู้ก็ไม่ได้ เราแค่ทำการบ้าน มีวินัย ท่องไดอะล็อกให้ได้ และก็ตีบทให้แตกนั่นคือหน้าที่ของคุณ แต่สำคัญที่สุดเห็นกองถ่ายทีมที่เขาสร้างหนังขึ้นมาโอ้โหเขาทำได้ยังไง ไม่ว่าจะเรื่องตั้งแต่หน้าผมการแต่งตัวเสื้อผ้าต่างๆไม่พูดถึงบทละครไม่ต้องพูดถึง ไหนจะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ที่ที่ที่ต่อเนื่องกันเนี่ย อ่า continue แม้ทั้งแก้ววางกลับหัวกลับหางไว้ได้ครั้งที่แล้วตอนที่แล้วอย่างนี้นะหน้าตาคุณเป็นอย่างนี้นะผมคุณอยู่อย่างนี้นะอะไรเงี้ยหนังจะได้ไม่กระโดดผมทำได้ยังไง ผมยังเห็นเลยและอากาศก็หนาวต่างๆตอนที่ไปเกาหลีเนี่ยโอ้โหหนาวผมไปดูเขาถ่ายเนี่ยผมเนี่ยมุดแล้วมุดอีกอย่างนั้นคนเนี่ยเห็นแล้วเขาต้องใช้ถุงต่างๆเยอะใส่ในตัวต่างๆเนี่ยว่าโอ้โหเขาทรมานมากไหนจะได้หลอกตัวเองพูดค้างก็สั่นอย่างนี้แล้วมันจะได้อารมณ์ไหมเนี่ย อะไรเงี้ยนะเราก็เห็นก็โอเคก็นั่นคือประสบการณ์ของเขา
ของแม่นะคะ คือคุณพ่อพูดไว้เยอะหมดแล้ว ทีนี้สิ่งที่แม่อยากจะบอกก็คือว่าอยากให้ทุกคนมีความสุข สุขอะไร สุขกาย สุขใจ มีสุขภาพที่ดีนะคะ ไปไหนปลอดโรคปลอดภัย แล้วก็ มีความสำเร็จในทุกๆด้านทุกๆประการที่ปรารถนานะคะ Happy New Year ย้อนหลังนิดนึงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากเลยค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มาวันนี้หน่อยค่ะ ทักทายเซ่
มีน้องด้วยเหรอ <laughs> มีแต่รุ่นพี่นะ
ทำไม
ครับผมก็สวัสดี สวัสดีรอบที่เท่าไหร่แล้ว ไม่เป็นไรสวัสดีรอบแล้วกันนะครับ ก็ ดีใจที่มาวันนี้นะครับ มา อ่ามาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น อะไรความบันเทิงแล้วกัน ให้มีความสุขในวันเกิดของผมนะครับ
โอเคเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มเกมกัน ตอนนี้คือแฟนๆคลับเนี่ยค่ะเขายังไม่รู้เลยว่าแบบพลแบบมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างอย่างเงี้ยเราไม่ได้เจอกันนานมากเลย ปีสองปีแล้วใช่ไหมที่เราไม่ได้เจอกันเลย อัปเดตให้แฟนๆคลับฟังหน่อย
ครับผมตอนนี้ถ่ายทำเสร็จไปแล้วสองเรื่องนะครับ เรื่องเก็บแผ่นดินแล้วก็เรื่องคู่เวร
ค่ะ จะได้ชมเมื่อไหร่คะ
ได้ชมผมยังไม่แน่ใจครับ อันนี้คืออยู่ที่ช่องทุกอย่างนะคือผมไปอัด พี อาร์ อัดทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเหลือแค่ช่องว่าจะลงตอนเดือนไหนเท่านั้นเอง
อืมปีนี้ได้ดูแน่นอน
ผมว่าปีนี้แหละคงคงไม่กระโดดไปปีหน้าแล้ว <laughs> ต้องปีนี้แล้วแหละ
ก็คือรอปั่นทวิตกันเลย
ใช่เดี๋ยวผมไปเล่นด้วยโอเคแล้วก็เรื่องที่ถ่ายทำอยู่ละครนะครับ
โอเคได้
เรื่องสะใภ้สายสตรองครับ อืมส่วนหนังก็มีเรื่อง Ghost New นะครับพีฮาคนเฮครับ ใกล้จะเปิดกล้องแล้ว
โอเคแล้วมีมีอะไรที่เปิดเผยได้อีกไหมคะ ผลงานให้แบบรอลุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลงานรอลุ้นนะครับ ก็คงละครนี่แหละครับ แต่ ก็รอรอรอ fitting แล้วกันนะครับผม
เป็นบทฉีกๆไหมคะแบบ แบบแฟนคลับไม่เคยได้ดูเลย
เอาเป็น ใบ้ๆหน่อยว่าเป็นพีเรียดแล้วกันอ่านอย่างนี้ดีกว่าพีเรียด
โอ้ ย
เดากันไป
จะได้เห็นคนในบทพีเรียดอะไรอย่างนี้ไม่เคยเห็นกันเลยใช่ไหมคะ
อ่า
ต้องหล่อมากๆคุณชายอ๋อไม่ใช่คุณชายไม่ใช่คุณชาย
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น อืม
โอเคได้ค่ะต่อไป คุยกันพอกรุบกริบเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่า
ได้เลย
ได้พลเตรียมพร้อมไหมคะเกมสำหรับวันนี้ ฟิตมาเต็มที่
ผมไม่คอเกมอยู่แล้ว
โอเคเลยค่ะเกมแรกเลยนะคะถ้าอย่างนั้นให้ทุกคนนะคะจับคู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม อ๋อใช่เราจะมีจำนวนสิบเก้าคนดังนั้นจะมีทีมหนึ่งที่เป็นสามคนที่เหลือจะเป็นทีมละสองคนค่ะให้จับคู่กันได้เลยค่ะ จับยังไงก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ
มามามาจับคู่ก่อนมา
จับคู่
<laughs> มาอย่าเพิ่งถ่ายมา
มา มามา
มาจับคู่ก่อน
จับคู่เล่นเกมก่อนค่ะ
อื ม
เดี๋ยวพอ สามคนโอเคได้ค่ะเดี๋ยวจับคู่แล้วเราจะให้จับฉลาก เอ่อตัวแทนตัวแทนกลุ่มค่ะยกยกมือหน่อยค่ะเดี๋ยวจะให้จับฉลากสำหรับเล่นเกมอันดับเล่นเกมค่ะ ยกมือรบกวนยกมือหน่อยค่ะเราจะต้องมีกี่ทีมเอ่ยเก้าทีมใช่ไหมคะ ตัวนี้ตัวนี้ยกมือหน่อยค่ะ
อืม ไม่ได้สิ
ไม่
มาพูดยังไง
นั่งนั่งนั่งก่อนค่ะมามานั่งก่อน
นั่ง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 
มามานั่งก่อนมามานั่งก่อนยังไม่เล่นยังไม่เล่นจับฉลากก่อน
มา
เนี่ยเนี่ยอยากจะเล่นเกมกับพลแล้วหนูรู้เดี๋ยวใจใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอ่ะให้จับฉลากก่อน
อืม
เออจับฉลากก่อนจับ เออ ยกยกมือให้หน่อยค่ะเดี๋ยววิดวิวจะไปให้จับฉลากค่ะวิดวิววิดวิวเสื้อเขียวเสื้อเหลือง ตัวแทนคู่
แต่ส้มเนี้ยเขา มีผมมีส้มผสมกันสองสี คู่เลย
ไหนพี่หน่อง
ดี
แต่ก่อนอื่นพลเรามาที่นี่เขาบอกว่ามาที่ดาราเราจะต้องรักกันใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเรารักกันไหมคะ
รักกันอยู่แล้วรักเพิ่มขึ้นไปอีกเออ้
โอ แน่นอนค่ะ
มาไปไหนมา
วิดวิว ผู้จัดการอาสานางฟ้าของทุกคนค่ะ น้องไปต่อไม่ถูกเลย โอเคจับกันหมดแล้วนะคะ ในฉลากนะคะจะเป็นตัวเลขนะคะ อันดับในการเล่นนะคะ เกมแรกของเราจะเป็นเกมวาดรูปค่ะ ใช้ใช้ skill ในการวาดรูปของแฟนคลับพลหน่อย เพราะว่าพลเป็นคนที่วาดรูปได้เก่งมาก
ผมเป็นคนวาดรูปไม่เก่งผมก็เลยบอกว่าโยนให้แฟนคลับวาดแล้วกันคือผมวาดไม่ได้จริงๆศิลปะได้เกรดสอง
โอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวขออธิบายเกมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีสัตว์ให้คนละตัว ก็คือในในในคู่หนึ่งเนี่ย คนหนึ่งไอ้สองคนเนี่ยจะต้องวาดสัตว์หนึ่งตัว เขาเรียกว่าอะไร ในหนึ่งในหนึ่งตัวจะต้องมีสัตว์สองตัว เออ แล้วก็ต้องวาดจนกว่าพลจะทายถูก อ่า เข้าใจไหมคะ เข้าใจใช่ไหม ก็คือ ถ้าเกิดหนูกับ
ต้องยกตัวอย่าง
หนูหนูกับแนนหนูได้นก แนนได้หมา นั่นคือหนูต้องวาดสัตว์หนึ่งหนูกับแนนต้องวาดสัตว์หนึ่งตัว แต่ในในสัตว์หนึ่งตัวเนี่ยจะต้องบ่งบอกถึงความเป็นนกกับความเป็นหมาเพื่อให้พลได้ทายว่าสัตว์ที่กำลังวาดอยู่เนี่ยมันคือนกกับหมา
อืม
ประมาณนี้
คนไทยอะนะ <laughs> ถ้าว่าสวยก็โอเค
อ่า ประมาณนี้ค่ะ เราเริ่มต้นกันที่คนที่ได้เลขหนึ่งเลยค่ะ ขอเชิญเลขหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เวลาวาดรวมพลทายหนึ่งนาทีค่ะ พลต้องทายให้ได้ภายในหนึ่งนาทีใช่หนึ่งนาทีเท่านั้นอะค่ะ
หนึ่งนาที โอเค โอไฟแรงด้วย คือว่าแล้วผมก็สามารถทายได้เลยป่ะหรือว่าต้องวาดให้เสร็จก่อน
ได้เลยได้เลยค่ะ ตอนแรกคือเรากะว่าจะตั้งให้มันเป็นแบบแผ่นอย่างเงี้ยแผ่นใหญ่ๆ แล้วก็เหมือนแบบให้ทุกคนเห็นด้วย แล้วก็คนเห็นด้วย แต่บางทีอุปกรณ์ไม่พร้อมก็ขออภัยด้วยค่ะ
หนึ่งนาทีเหรอครับ
ใช่ค่ะ เริ่มถ้าพร้อมแล้วบอกได้เลยนะคะ จับเวลาได้เลย พร้อมไหมคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ จับเวลาค่ะ พลเริ่มทายได้เลยนะคะ
กุ้งเหรอครับไม่ใช่
สามารถบอกพลได้นะคะ ถ้าถูก
เป็นกุ้งเหรอครับ
ห้ามใบ้นะคะห้ามใบ้ค่ะ ต้องวาดจนพลทายถูกค่ะ
โอ้โหเพลงนี้
อะไรคะ
มันคิดไม่ออก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คิดคิดเดี๋ยวนะ
ดูเอกลักษณ์ดูเอกลักษณ์
เฮ้ยมีแต่งด้วย
ห้าวิ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
มีน้ำอะไรอ่ะ <laughs> ยังไม่รู้เลยตอนนี้
อะไรคะแม่
เพนกวินเหรอ
เนี่ยพลแม่ดูตั้งแต่เหลือยี่สิบวินาทีสุดท้าย <laughs>
ได้ ได้
อาปากเออ
อ่ะต่อไปคู่ที่เจ็ดค่ะ คู่ที่เจ็ด
น้อง
อยากดูค่ะ
ตอนแรกน้องบอกจิ้งจกมั้งแล้วพอเธอใส่ปากยาวๆไปน้องบอกจระเข้เพราะว่าหางจิ้งจกกับหางจระเข้มันเหมือนกัน
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะคะ ช่วยกันวาดได้หรือวาดคนเดียวก็ได้แต่อยู่ในหนึ่งตัวค่ะ พร้อมแล้วบอกนะคะหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ วาดเอกลักษณ์ของมันค่ะจะง่ายมากตัวเนี้ย
ปลา
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ปลาเหรอ
จะสองอัน
ปลาสองอัน
อะไรคะอะไรคะ ห้ามใบ้ค่ะห้ามใบ้ค่ะวาดรูปได้อย่างเดียววาดรูป
ปลาวาฬไม่ใช่ปลาวาฬ
ถูกค่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
จริงเหรอ จริงเหรอ
อีกตัวหนึ่งอยู่ในตัวเดียวกันนะอยู่ในตัวเดียวกันนะ สิบห้าวิสุดท้ายค่ะ
ดู ปู
ผิดค่ะ
ไม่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 
ด้วง
อะไรหมด อะไร
เฮ้ยเต่าเหรอ
หมดเวลาค่ะ
มันต้องตัวเป็นแมลงอะไรใช่ไหมครับใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอะไรคะอึ่งอ่าง
อึ่ง เดี๋ยวนะฮะ อึ่งอ่างครับตรงกลางอึ่งอ่าง
อ่า
ไม่ออก
ให้ให้แม่ช่วยก็ได้ค่ะได้ค่ะให้แม่ช่วยค่ะ ให้ให้ช่วยวาดได้ค่ะให้ช่วยวาด มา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 กับพี่โยไม่รู้จักค่ะ
ทำไมของม้ายากอ่ะ แล้วแล้วพร้อมยังพร้อมพร้อมยังมาม้าพร้อมยัง
มามา อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไม่ค่ะยังไม่จับเวลาเลยมามาต้องจับเวลาก่อน อีกตัวให้แม่ก่อน เฮ้ย คนเห็น โอเคหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
กอไก่เอาไม่ไม่ใช่
อ่ะถูกค่ะ หมาหมาอยู่ในตัวเดียวกันหมาหมาอยู่ในตัวเดียวกันหมาหมาต้องอยู่ในตัวนี้ หมา ตัวนี้มันมีเอกลักษณ์อะไรมาต้องดูเอกลักษณ์ต้องนึกเอกลักษณ์มานึกเอกลักษณ์
แล้วผมจะทายออกไหมเนี่ย <laughs> เออ มันมีสี่ขามาใช่ไหม
ห้ามใบห้ามใบค่ะอ่ะ
ปากแหลมๆเหรอ
โอเคจับเวลาต่อแล้วนะคะ
ฟอกเหรอไม่ ตัวอะไร
เอก ดึงเอกลักษณ์ดึงจากตัวนี้ค่ะหมายถึงว่าวาดให้มันดึงจากตัวนี้
ละมั่ง
ไม่ใช่ สิบวินาทีสุดท้าย เออสัตว์สงวน หมดเวลา
ส สมสมันสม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 อะไรวะ
สมเสร็จ
หน้าหน้าตาเป็นไงก่อน หน้าตาเป็นไงก่อน
หน้าตาเหมือน
โอเค
รู้จัก
ต่อไปค่ะคู่ที่เก้าค่ะเออนี่นี่นี่วาดวาดให้แฟนคลับเห็นด้วยค่ะ ใช่ให้แฟนคลับเห็นด้วยโอเค อ่ะจับเวลา ยังยังพร้อมแล้วบอก หนึ่งสองสาม เริ่ม สองสองตัวในหนึ่งตัวนะ
กระรอก
ถูกค่ะ กี่วินาทีนะคะ ในหนึ่งตัวนะ ผมจะลากไปไหน ผิดค่ะ ไม่ใช่ค่ะ มะนาวถูกค่ะ
วาย วาย
ใครตอบมะนาวคะเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
ดูปากใช่ไหมปากใช่ไหมปากว่าเดี๋ยวดู
เออ พลเซ็นเลยค่ะขอมอบให้ ขอมอบให้ที่ ที่ทาย skill การวาดภาพของผลได้นี่
มันจะแบบต้องเข้าถึงนิดนึงอ่ะมันจะ
โอเค อ๋อ
มือมันไม่ไปอ่ะมือมันแบบอืม
อ๋อ โอเค เกมนี้นะคะก็คือใครที่สามารถวาดรูปแล้วพลทายถูกได้เร็วที่สุด ก็คือชนะเลิศไปเลย ใครฮะ
ใครอ่ะ ที่แบบครึ่งตัวป่ะเมื่อกี้เมื่อกี้
ครึ่งตัว ให้พลทายว่าจะเป็นทีมที่เท่าไหร่จำได้ไหม
ทีมที่เอาไม่สี่ก็ห้าป่ะใช่ป่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่ชนะเลิศก็คือทีมที่สี่ค่ะ เดี๋ยวมารับรางวัล รับรางวัลจากพลไปเลยค่ะ ก็คือ
ก็คือ
ก็คือถ่ายรูปโพลารอยด์แล้วก็ลงลายเซ็น
ก็คือ ก็คือ
ก็คือ มีปัญหาทางเทคนิคกับกล้องนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราเล่นเกมถัดไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ช่างซ่อมกล้องก่อน